บ่าวไทโส้สวัสดีครับ ไม่น่าเชื่อว่าโกไลจะฉีดสเปรย์ได้ดีมาก FC นะ
ได้ นี่เนี่ยเขาทำแบบนี้
เดี๋ยว
ตรงนี้ โอ้ยสีบทึก
เอาแต่แล้วไม่ถูกเหรอ โอ้น่าซื้อไม่ถูกนะครับผม
น่าจะทำลำบากแล้วนี่
อ้าวแม่ไม่ได้ทำปกคลิปเหรอ
เราจะมาดูไฟนะไฟนะครับผมเสร็จครับนี่
นี่คืออะไรเนี่ยให้ตรงเพลงอยู่นี่
ไอ้ไฟเรืออีกจุดไฟอะไรอีก
นี่โคตรเด็ดเหรอ
ไฟเรือได้บ้างไฟเรือได้บ้าง
โคตรเด็ดตอนนี้สุดจริงไปอยู่ตรงไหนก็ต้องเติมเพื่อนตลอด
แล้วจำ เรือจำพวกนี้
เมนจำเมนอย่างเดียว
นี่ใช่ไหม
โอเคครับ FC
ตู้บนคุณจำหมดแล้วใช่ไหม
วันนี้ครับผม
เรียบร้อยหมดแล้ว
นะ
เรือจำตู้มันอย่างเดียว
ไปก็ฝากไว้ตอนนี้สวัสดีครับ
อือฮึ
อ้าวหมาเข้ามายังไงนี่
กับสายดิน เนาะ
อ๋อก็หมา
ลง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะจัดการระบบไฟให้เสร็จนะครับผม
ลงกาวหลอดลงอะไรเรียบร้อยจบเลยผมเนี่ย
กาวอะไรกาวรอดเหรอ
กาวรอด
อ๋อกาวรอดพูด
กาวรอด
ดูดินดิ
กาวรอด
โอ้ดีดีดีมากเลยคุณอย่าพูดบ่อยนะ
เมื่อกี้ยังไม่
มาสั่น ก็ไฟเหลือจุดเดียวเนาะ เอ้ยกี้เก่งเรื่องไฟเก่งนะ
เขาเป็นช่างไฟนี่
เนี่ยเป็นลูกน้องผมเก่งนี่ทุกคนเลย
เหรอลูกน้องพี่เอกเหรอลูกน้องพี่บ่าวเหรอ
หมอตัว ผมสอนมากับมือผมนี่
เหรอ จริงหรือเปล่าไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่
อ๋อถามเลย ผ่านผมรับประทานผมสอนหมดแล้วพวกนี้ ว่าเขาจำได้ป่ะไม่รู้ไม่รู้เลย
ไม่เชื่อถ้าพี่เอกพูดจะเชื่ออยู่
ที่บอกต้องเตรียมถีบหรือเปล่า
คือ
ถีบก่อนหรือเปล่า ถีบก่อน
ไม่เตรียมถีบ จัดไว้
ถีบก่อนมั้ง
อย่าเพิ่งทีผม
เดี๋ยว เนี่ยเป็นตู้ไฟที่ได้มาตรฐานนะเนี่ย
มาตรฐานโลกเลย
มันมีตัวกันดูดด้วยพี่นะส่วนนี้นะครับผม
เดี๋ยว
เดี๋ยว test FC ดูไหมว่า
เดี๋ยวให้กัปตันเช็ดดู เนี่ยผมอย่างดีครับอย่างดี RCBO ครับผม FC
RCBO
เด็กๆเลิกเรียนแล้วเหรอ
ลองต่อไฟมาแล้วก็ไม่
RCBO มี RCCB กับ RCBO ไหน
CBR ล่ะ
CBR เป็นรถที่แรงมาก
ถ้าเป็นบิ๊กไบค์
Big Bike
ถ้าฟุตลองมันจะใหญ่กว่าบิ๊กไบค์อีก
ถ้าเป็นฟุตลองไกล้
ไปแล วไปถึงฟุตลองที่แล้ว
ฟุตลองไกลยูในเซเว่น
ฟุตลองเนี่ยว่าใหญ่แต่สู้
เออ
สู้เลย
คุณพูดตกบ่อยมากนะ
เกิน
คุณพูดตกบ่อยมากนะผมเห็นหลายครั้งนะไปแล้ว
นี่ขนาดผมไม่ได้ถ่ายคลิปเลยดิ
ถ่ายผมถ่ายนี่
เปล่า
กดรับหน่อย
วันนี้พาเด็กไปนครพนมจริงๆนะ หนักแล้วกันหนักแล้ว
ไปทำอะไรนครพนม
ไป หายาทาน
งานนี้เราต้องไปยก
<laughs> เอาคุณยายมาแล้วคุณยาย เป็นไงบ้านเจ้าร้านเจ้างามบ่ นั่นหนึ่งใจมาบ่สวยแล้วยังมาไม่ถึงบ่สวยแล้วยังดีเห็นหรือเปล่าไม่รู้ นี่ยายดียังไม่เสร็จนะ นี่ดูราแล้วยายเนาะ ดูราเนาะ ยังรู้เลยยาย นี่คุณยายบอกว่าสุดยอดเลย
เปิดในยาย
ครับผมนี่ ครับเดี๋ยวจะมีที่ล็อกให้อีกนะครับผม
คุณยายมาชมผลงานได้สิ
ตอนนี้ยายตรงนี้มีนะยายตรงนี้มีนะเนี่ย
ยายกับเด็กๆนะสิ
ตรงนี้มีนะเนี่ยปิดอีกเนี่ย
เดี๋ยวเราต้องออกมาถ่ายข้างนอกนะ
ปิดอีกคุณยาย
ถึงจะถูกนะ
เป็นไหนยายงามบ่
งามงามงาม
งามขนาดเลยบ่
งามขนาดเลยครับผม
ขอบคุณหลาย
ครับผม
หลาย
คุณยายยังมีห้องครัวให้หลานเจ้าอีก ต่อระเบียงอีก
เผลอๆนี่
เออ ครับ
คัตเตอร์
พี่บ่าวอาจจะ
คัตเตอร์กับอะไร
มาหุงข้าวล้างถ้วยล้างจานให้อีกไม่ขนาดนั้นใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้มาหรอก ตัวเองยังไม่ได้หุงเลย
<laughs>
<laughs> เออ
ก็หยอกก็หยอกก็หัว
เออนี่ยายตัวนี้ข้างๆยายตัวนี้ไม่จะนะ ปะเรายายไปเบ้าอยู่ซื่อ
เออเอา
เออไปเบ้านี่
ยายบอกว่ายายพูดไม่ค่อยเก่ง
เออ เออ
อ๋อ
เออ
ยายพูดไม่ค่อยเก่ง
ยายบอกว่ายายพูดไม่ค่อยเก่ง
กับ
แต่รักหมดใจ
เออ
คัตเตอร์คิง
โอเคนะครับ
วันนี้ นะ
เจ็บ
สวยไหม
สวยค่ะ
เออ
ดีแล้ว
โอเค thank you
อาจจะมีที่ปิดนะปิดนะข้างล่างเนาะยังไม่เสร็จเนาะ
ฮะ
นี่ปิดอีก
พอดีว่าด้านล่างเนี่ย
เดี๋ยว
ทางFC ผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยท่านกลัวว่า จะมี เด็กๆเนี่ย
งู
มาเหยียบ
อืม
เวลา
อืม
มันชอบนะเด็กๆเห็นแบบนี้นี่คือชอบเลยนะนี่
ใช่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  เออใช่
ยืนเหยียบตรงนี้แล้วก็
ตัวดีเลย
เออ
เพชร
พังเนาะพังเนาะ
เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่า
อืม
จะหาทางปิดรู
ครับ
ไม่ให้เหยียบตรงนี้หรือไม่ก็อาจจะ หาเหล็กแหลมๆมาวางไว้ตรงนี้
เอาไฟปล่อยว่าไฟเอาไฟ
เอากระแสไฟฟ้าแรงสูง
เออเออเหยียบกระดุดเลย
ประมาณ500 โวลต์นะมาไว้ตรงนี้
เออหาแล้วเออนั่นแหละให้เนาะ
ที่ไหนได้น้องเพชรโดนก่อนเพื่อนเลย
220 มันน้อยไป
น้อยไป
เราเอา500ไปเลย
เออเอาไม้ไฟดีกว่า
เออ
<laughs> ไม่ระแนงดีกว่า นะครับผม
สรุปด้านล่างนี่เราจะปิดเพราะว่ามันเป็นที่เหยียบอย่างดีเลยนี่ชอบมากเลยนี่
ใช่ โหเนาะ
โอ้โหโหนนี่แจ๋วเลยนะนี่
เออเออ
เอ้ย
เดี๋ยวเราก็ปิดเนาะปิดไม่ให้มีร่องรอย
ใช่ ผมเชื่อว่าถ้าเกิดโหนเนี่ยไม่นานพัง
พังเดี๋
เก้า
เออ
เอากล้อง
ยวเราปิดเนาะ
โทรศัพท์
หาอะไรปิดดิ
ปิดเลย
ไม่แน่เย็นนี้อาจจะมีโหนแล้วเนี่ย
ช่วงหลัง
มี
ต้องถอดเอาไว้ก่อนนะประตูเนี่ย
ถอดแล้วเหรอ
ไม่ประตูต้องหาเดี๋ยวจะมีตัวล็อกอะไรนะ
ฮะ
ถ้าเราทำเสร็จจะมีตัวล็อกเพิ่มเลย
ก็รู้แล้ว
เชื่อมเพิ่มเลย
ฮะ
ก็อยู่ไหมเจ้าดู
เพิ่ม
อ๋อไม่ยากค่อยคิดดูแล้ว
เออ
ค่อยคิดดูแล้ว
เพราะว่าถ้าโจรมาเขายกประตูไปนั่นเลย
ค่อยคิดดูแล้วไม่ต้องห่วง
เออ ผมคิดเต็มมาคืนแล้ว
ผมคิดตั้งแต่โน่นอ่ะยังไม่มีประตูน่ะ
ผมคิดตั้งแต่ทำบ้านน้องคนนั้น
อ้าวเถียงกันแล
ผมคิดตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะ
้วเถียงกันแล้ว
<laughs>
ล่าสุด
อ่า
เด็กๆก็ดีใจนะ
เออ
FC
ทางคุณยายด้วยเนาะคุณยายก็ดีใจ
ที่เห็น
มาน่ารักเชียวเลย
ประตูสวย
ครับผม
ขนาดนี้
นะทุกท่าน
โอ้เด็กๆมาจากโรงเรียนน่าตกใจเนาะ มีประตูหน้าบ้าน
มาลุ้นระทึกกับผมไปนะว่าผมจะต่อแล้วเขาจะโดดมางับมือผมหรือเปล่า
ประตูหน้าบ้านโอ้สวยดี
ให้มันงับกล้อง
มาดูราไง
ปีก
ประตู
นี่มีอะไรเคลือบไหมเนี่ย
ฮะ
มีสีเคลือบไหม
อย่าไปพูดถึงขั้นสี
ลุ้นลุ้นระทึกลุ้นระทึก
ยังเหรอ
เดี๋ยวรอเซอร์ไพรส์
เหรอสบายไม่ผมพูดแล้ว
เดี๋ยวมาถ่ายคลิปอยู่
พูดแล้วมีสีก็มีสิ สีมี
เออไอ้ตุ๊กแกกลับไป
สี คิดว่าอย่าทาสีทาอะไร
อย่าเพิ่งกวนมัน
อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น ฮะ
โอ้ยนาดามันตุ๊กแกตุ๊กแกอีก
อย่า โอ้ตายแล้วไม่ได้นะ
เฮ้ยเขาเป็นอะไรอ่ะ
นี่เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เอาไป เอามาเลย
มันกระโดดกัดคอเขาเลย เอ้ย อย่าทำนะ อย่าทำนะ เอ๊ะ พ่อใหญ่นี่
เออ พ่อใหญ่บอกพี่ดิ
เอ้ย
พี่นี่
ไม่พี่แล้ว ทำอย่างนี้เนี่ย
เจ้ากลัวตุ๊กแกเหรอ
ไม่กลัว มันทำงานอยู่ มันเสียสมาธิ
ผมไม่กลัวตุ๊กแกหรอก ผมกลัวมันคาบผมนี่
เออ เดี๋ยวมันกระโดด
นะครับ
คาบผมทำไงอ่ะ
ตุ๊กแกบอก
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ยาย พรุ่งนี้มีเมนูอะไร
ยังไม่ได้ถึงเลย
โอ้ ฮะ ตายแล้วลูกพี่คอย
อาหารปะเนยตั้งโต๊ะเกีย
ไก่บอกไก่แล้ว โอ้
ไก่
ไก่แล้ว
เขาจะเล่นหัวเทาอ่ะ
ผมโรคเกาต์เลย ผมเดินไม่ไหวแล้ว
เอางี้พี่บ่าว
ยายอยากกินวัว
เจ้า
เออ พูดเลยยายได้ ยายเอาจริงนะ ยายอะไรง่ายๆ ยายง่ายๆ อะไรก็ได้ง่ายๆ แกงหน่อไม้ ยาย แกงหน่อไม้พวกนี้ เอาหน่อไม้มาแกง
ง่ายๆ แต่เล็งวัวยาย
ถ้าเป็นวัวก็ดี <laughs> เออ แกงหน่อไม้นั่นแหละ เออ อย่าไปฆ่าไก่หลาย พอแล้วไก่เนี่ย ผมสิบ่ไหว ย่างก็บ่ไหวเลยนี่ นะครับผม
ย่างบ่ไหวแล้วบ่
เออ ไปเกาเลย จบงานนี้จะเป็นเดี้ยงได้แบกกลับมันน่ะ โอ้ย เลือกหน่อไม้เนาะ เราเลือกดอกหน่อไม้เลย เอาเถอะ
เจ้า เอาหลอดไฟให้อะไร
เนี่ย เอา เก้าเอ้ย โอเค
ประตูหลังบ้านหายไปไหน เดินหาทั่วเลย
สรุปเจอยัง
โอเคครับ ทีนี้ช่างไฟก็เดินไฟนะครับผม พรุ่งนี้งานไฟผมทำการมาเสร็จ ผมมาทำให้เสร็จพรุ่งนี้นะครับผม พร้อมระบบกราวด์ ระบบสายดินนะครับผม FC ปลอดภัยขั้นสูงสุดนะครับ ให้กับเด็กๆ นะครับผม
เอ้ย
จะเทดาก จะเทดากพี่ก้าว
ก้าว อย่าเอาออก เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ก้าว เทลึกๆ อีก เทอีก
ก้าว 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 เดี๋ยว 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 มัน
โอ้ ทำเล่นเป็นเก่าเอ้ย มันจะเข้าจริงนั่นน่ะ
โอ้ เหลืองเลย เหลืองแล้ว
เดี๋ยวช็อตนั่นน่ะ
อะไรกันเนี่ย
โอ้ย เราออกสติครับ